เออแม่โบจะทำแยมส้มนะคะ ก็จะทำด้วยเครื่องทำขนมปังนะคะ เขามีโปรแกรมสุดท้ายเป็นทำแยมได้นะคะ ก็พอดีเราได้ส้มมาก็จะมาทำแยมเนี่ยแหละค่ะ อันนี้เป็นส้มปอมเลมุสนะคะ ส้มปอมเลมุสนี่เขาจะออกแนวเปรี้ยวจี๊ดจี๊ดเลยล่ะค่ะ เราได้มาเออสามลูกก็ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็มีส้มเออซันควิกเนี่ยนะคะ เราจะเอาส้มสองชนิดนั่นแหละค่ะมาทำแยม แต่เครื่องทำขนมปังเราเครื่องเล็กนะคะ เออเขาสามารถทำขนมปังได้แค่หนึ่ง หนึ่งพันกรัม เอ้ย หนึ่งกิโลนะคะ หนึ่งพันกรัม เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำแยม เราจะให้น้ำหนักถึง เอ่อ หนึ่งกิโลไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะลดออกมา เพราะฉะนั้นเราจะใช้ส้ม เดี๋ยวเราไปปอกเปลือก แล้วก็เอาเยื่อออกนะคะ แล้วเราจะชั่งน้ำหนักส้มทั้ง ทั้งหมดเนี่ยนะคะ เอาแค่ห้าร้อยแปดสิบกรัมค่ะ เผื่อเวลาเรากวนแล้วแยมเขาจะได้ไม่เลอะเทอะนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย สามร้อยหกสิบกรัมนะคะ แล้วก็ผงเพคตินเนี่ยนะคะ เราจะใช้ สามสิบ กรัมค่ะ ตัวผงเพคตินเนี่ยเขาเป็นตัวช่วยให้เอ่อแยมมีความข้นหนืดนะคะ เหมือนลักษณะจะคล้ายเป็นเจลนะคะ มันจะ มันจะดีมาก เราจะได้แยมที่ไม่ ไม่แห้งแข็งเกินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเราปอกส้ม เอาแต่เนื้อส้มกับน้ำส้มมันเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเอ่อข้างในของผงเพคตินเนี่ยนะคะ นี่แหละค่ะ ข้างในเขาก็จะเป็นซองอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ตัวกล่องเขาเป็นอย่างนี้นะคะ เขาจะมีสี่ซองนะคะ ในกล่อง ในกล่องจะมีสี่ซองอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งซองน้ำหนักก็สามสิบกรัมพอดี เราก็ใช้ก็หนึ่งซองกับเอ่อแยมเอ่อ ห้าร้อยแปดสิบกรัมผลไม้นะคะ รวมทั้งเนื้อและน้ำแล้วนะคะ จริงๆแล้วหนึ่งซองเนี่ยสามารถใช้กับเอ่อ ผลไม้น้ำหนักเอ่อประมาณหนึ่งกิโลได้กันนะคะ เราก็จะใช้ข้าวหนึ่งซองน้ำตาลสามร้อยหกสิบกรัม มาเอาส้มทั้งสองชนิดที่เราปอกแล้วนะคะ อันนี้เป็นส้มปอมเลมุสนะคะ ปอมเปมุส แล้วก็อันนี้เป็นส้มเอ่อซันควิก เมื่อกี้แอบชิมทั้งสอง สอง สองส้มแล้วนะคะ เปรี้ยวไม่น่าให้อภัยทั้งคู่เลย <laughs> เราก็เลยต้องแอบเติมน้ำตาลทรายอีก สี่สิบ กรัมนะคะ เดิมทีเราใส่น้ำตาลทรายแค่ สามร้อยหกสิบ กรัม เราขอเพิ่มอีก สี่สิบ กรัม ก็เป็น เอ่อ สี่ร้อย กรัมนะคะ แล้วก็กับส้ม ทั้งสองชนิดรวมทั้งน้ำนะคะ น้ำของน้ำส้มเนี่ยแหละค่ะ ก็ ห้าร้อยแปดสิบ กรัม ทั้งสอง ทั้งสองส้ม กับน้ำตาลทรายนะคะ สี่ร้อย กรัม ใส่ลงไป น้ำตาลทรายนี่ เอ่อ เราแอบใส่เกลือไปเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ เพื่อตัดรสชาติของ เอ่อ น้ำตาลกับส้มเนี่ยแหละค่ะ แต่ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ส่วนตัวเราคือเราชอบจะให้มีเกลือนิดนึงนะคะ ตัดรสชาติ เนี่ยแหละค่ะ เราเอาใส่ลงโถชั้นในหม้อชั้นในของเครื่องทำขนมปังนะคะ จากนั้น เอาผงเพกาตินค่ะอุ้ยตัดตัดพองไปแล้วนะคะผงเพกาตินใส่ไปเลยนะคะสามสิบกรัม แล้วเราก็ไม่ต้องยุ่งแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอายกหม้อชั้นในเนี่ยเอาไปใส่เครื่องทำขนมปังแล้วกดโปรแกรมสิบสองโปรแกรมที่สิบสองเป็นโปรแกรมที่ทำแยมนะคะเราก็ใส่เครื่องปิดเขาจะทำงานประมาณห้าสิบห้านาทีนะคะก็เสร็จสมบูรณ์ได้แยมรับประทานแล้วค่ะค่ะเรามาเอา แยมที่อยู่ในหม้อชั้นในใส่ตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องทำขนมปังนี่แหละค่ะ เอาใส่ลงไปเขาก็จะมีรูของเขาอย่างเก่านะคะ ใส่ลงไปให้ตรงรูของเขาอย่างเดียวแล้วเราก็ปิดฝาเขานะคะ เครื่องทำขนมปังมันมีทั้งหมดสิบสองโปรแกรมโปรแกรมสุดท้ายนี้คือโปรแกรมทำแยมนะคะ เรามาเปิดเมนูค่ะ เครื่องก็จะเซตหน้าจอไว้เป็นโปรแกรมที่หนึ่งของการทำขนมปังเอ่อเบสิกนะคะเราไล่ค่ะไล่มาจนถึงโปรแกรมที่สิบสองนะคะ สิบสองแล้วค่ะโปรแกรมที่สิบสองตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะกดสตาร์ทอย่างเดียวค่ะให้เครื่องเขาทำงานเขาจะทำงานไปห้าสิบห้านาทีนะคะจากนั้นแยมก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วก็เอามาใส่ขวดโหลเก็บได้แล้วค่ะ อ่ะค่ะสตาร์ทเครื่องค่ะ แค่นี้เองค่ะเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะง่ายแล้วเราไม่ต้องมานั่งคนให้เมื่อยมือด้วยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนแยมเสร็จนะคะ แยมเราเครื่องเขาทำเสร็จแล้วนะคะเสร็จโปรแกรมของเขาแล้วนะคะ ก็จะได้แยมส้มอย่างนี้แหละค่ะประมาณนี้นะคะ เราจะตักกรอกใส่โหลเนี่ยนะคะน้ำยังดูจงเจ๋งอยู่เลยนะคะเขายังร้อนอยู่อ่ะ เดี๋ยวพอเขาเซ็ตตัวเขาก็จะ หนืดขึ้นมาหน่อยนะคะ นี่นะคะ จะได้ น้ำ เยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวพอ เขาแข็งตัวแล้วเขาก็จะ เซตให้มันหนืดหน่อยตอนนี้ความร้อนเขายังมีอยู่นะคะ เนื้อส้มก็ได้ด้วยนะคะแยมส้มเราไม่ได้ใส่ผิวส้มนะคะเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่า ส้ม มันมี ยาฆ่าแมลงที่เปลือกส้มหรือเปล่านะคะเราเราไม่กล้าใส่ กำลังจะบอกว่า แยมที่จะทำกับเครื่องเนี่ยนะสามารถใช้ผลไม้ทุกชนิดที่ทำแยมมาเอามาทำได้เลยนะคะ อันนี้แยมส้มเขาก็จะมีน้ำเยอะหน่อยละค่ะ เดี๋ยวแต่พอเขาเย็นตัวแล้วเขาก็จะหนืดขึ้นนะคะ ไว้ ขออนุญาตเรียกเย็นนิดนึง จับก้นค่ะร้อน นี่แล้วก็เทอย่างนี้เลย โอเค นั่นน้ำลงไปแล้ว ค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ได้จะได้แยมสองกระปุกใหญ่กับหนึ่งกระปุกเล็กนะคะ เดี๋ยวเราให้เขาเย็นตัวก่อนแล้วเราถึงจะเอาฝาปิดนะคะ ก็โอเคค่ะ แยมส้มทำง่ายๆนะคะ กับเอ่อเครื่องทำขนมปังนะคะ เราสามารถใช้ผลไม้ทุกชนิดที่เขาสามารถทำแยมเอามาทำได้นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ